The สองพันยี่สิบห้า Volkswagen Amarok เป็นกระบะสุดล้ำที่มาพร้อมดีไซน์อันแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Volkswagen ได้ยกระดับ Amarok รุ่นนี้ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการขับขี่แบบออฟโรด ด้วยการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและประสิทธิภาพที่โดดเด่น ทำให้ Amarok สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดกระบะระดับพรีเมียม ภายนอกของ Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ดูทรงพลัง เสริมด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ให้แสงสว่างชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ ตัวถังมีเส้นสายที่แข็งแกร่งและดูบึกบึน พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมลุคให้ดูดุดันยิ่งขึ้น อีกทั้ง Amarok รุ่นนี้ยังมาพร้อมสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและทันสมัย ภายในห้องโดยสารของ Amarok สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีความกว้างขวางและสะดวกสบาย วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมให้ความรู้สึกหรูหรา พร้อมทั้งติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment รุ่นล่าสุด เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศช่วยให้การเดินทางกลายเป็นเรื่องสบาย ทั้งยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางและฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูง โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการบุกตะลุยเส้นทางทุรกันดาร เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ช่วยให้มีกำลังสูงสุดและแรงบิดที่มากขึ้น เพิ่มความมั่นใจในการลากจูงและบรรทุกสัมภาระ นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ CMOTION ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Volkswagen ยังช่วยเสริมสมรรถนะการยึดเกาะถนนในทุกสภาพพื้นผิว ด้านเทคโนโลยี Amarok สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องมองภาพรอบทิศทางเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ ระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงความบันเทิงและการนำทางได้สะดวกยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย Amarok สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งพร้อมจุดยึด ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ สำหรับที่นั่งเด็กรวมถึงถุงลมนิรภัยรอบคันนอกจากนี้ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ยังช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่บนทุกสภาพถนน Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ที่รักการผจญภัย โดยมาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบ เช่นโหมดออฟโรด โหมดลากจูง และโหมดประหยัดพลังงานเพื่อให้สามารถปรับแต่งการขับขี่ได้ตามสภาพถนนและการใช้งานจริง การออกแบบพื้นที่กระบะท้ายของ Amarok สองพันยี่สิบห้า ให้ความยืดหยุ่นสูงสามารถบรรทุกของหนักได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งติดตั้งจุดยึดสัมภาระและรางเลื่อนเพื่อเพิ่มความสะดวกในการจัดเก็บสิ่งของ Volkswagen Amarok สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงตอบโจทย์การใช้งานแบบสมบุกสมบัน แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราและสะดวกสบาย ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มองหากระบะที่มีสมรรถนะสูง ดีไซน์ทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน